ก็ไม่รู้จักเมื่อก่อนว่าธรรมะมันคืออะไรนะบางคนก็ว่าธรรมะธรรมชาตินะที่จริงมันไม่ใช่นะ แอดมินตากล้องนะ เออ ครูบาหมูนะ ต้องดูมันเรียบร้อยซะหน่อย ก็บอกว่า อะไรล่ะ หน้าเขาต้องมองมองความเรียบร้อยนะ ของกาย อ่า บางทีเราก็ ถึง เวลาอยู่ ไม่ออกกล้องก็ธรรมดานะแต่พอออกกล้องก็ต้องมีระเบียบ คือดูให้มันไม่น่าเกลียดเกินนะ พอให้เป็น อะไรล่ะนะมันเรียบร้อยอ่ะวันนี้ก็สวดมนต์ เมื่อวานก็ วันไหนถ้าฝนตกมันก็เสียงดังบางทีก็ไฟดับนะ บางทีก็คนรั่ว <laughs> บ้าง มัน ตามโอกาสนะ วันนี้เราก็จะคุยนะ เราส่วนมากก็จะ สถานที่ตรงนี้เป็นที่ปฏิบัตินะ ปฏิบัติธรรม นะ ปฏิบัติธรรมปฏิบัติจิตใจสำรวม พิจารณากายใจวาจาความคิดนะ นี่เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม นะเพื่อให้เรา มีสติยับยั้งคำพูด ได้นะหรือความคิดของเราเมื่อก่อน ที่เรา ไม่เข้าใจศีลสมาธิ แล้วก็ธรรมนี่ ก็ไม่รู้จักเมื่อก่อนว่าธรรมะมันคืออะไรนะ บางคนก็ว่าธรรมะธรรมชาตินะ ที่จริงมันไม่ใช่นะ ธรรมะของพระพุทธเจ้าสอนให้เรา ฝืน กัดเกลาอารมณ์นะเห็นไหมถ้าเราปล่อยไปตามใจ ตามที่เราเป็นนะเมื่อก่อน ตอนเป็นฆราวาสก็ไม่รู้จักธรรมะนะ ก็ใช้ชีวิต ไปตามสบายสบายนะ ให้รู้ว่าเป็นคนดี ไม่อะไรล่ะไม่ทำผิดกฎหมายไม่ทำร้ายคนอื่น ก็คิดว่านี่ก็พอใช้ชีวิตอยู่ได้ทำงาน สุจริตหาเงิน แต่พอมา เข้ามาทาง ทางธรรมะทางวัด ก็เลยพอศึกษาว่าธรรมะมันคืออะไรธรรมะมันก็บอกกั้นแรกเลยนะถ้าไปศึกษา ให้ละอายต่อตนเอง ถึงไม่มีใครรู้ ละอายต่อความผิด ละอายต่อบาปละอายต่อ ต่อสิ่งที่ไม่ดีถึงไม่มีใครรู้ทำไว้คนเดียวก็ ถ้าเราไม่มีความละอาย มันก็จะทำความผิดไปเรื่อยๆไม่อาย ตอนแรกๆก็ เอ๊ะจะใครรู้ไหมผ่านไปได้ไม่มีใครรู้ ก็ทำอีกทีนี้นะ พอเราทำผิดได้ก็ไม่มีใครรู้ก็เรียกว่าผ่านไปได้นะก็แล้วก็เราไม่ละอายตัวเอง นะไม่มีความละอายต่อตนเองนี่ก็ ทำไปเรื่อยๆอย่างนั้นแหละนะผิดทำไป เอาตัวรอดไปเรามีความผิด แต่พอมาเรียนธรรมะนะ พอนั่งสมาธิ นะครูบาอาจารย์ก็สอนนะหรือหลักธรรมคำสอน นั่งสมาธิรวบรวมจิตตั้งมั่น จิตตั้งมั่นนี่ถ้าเราฟังแค่นี้คือเอาใจมาไว้ที่กาย พอจิตตั้งมั่น เมื่อเรา ปฏิบัติไปเข้าใจมากขึ้น คือเรามีความ ตั้งมั่นต่อ ศีลธรรมคำสอน ธรรมะคำสอนคือตั้งจิตไว้ตั้งมั่นแล้ว ปฏิบัติ รวมจิตตั้งมั่นแล้วมาพิจารณาตัวเอง นะ ศีลมีไหมทานมีไหมนะอันนี้ เราอยู่ในศีลสมมติอยู่บ้านนั้นนั่งสมาธิอยู่บ้านศีลห้ามีครบไหมนะ ทานมีไหม มีหรือเปล่าเนี่ยบารมีที่จะได้เกิดบางคนนั่งสมาธิ แต่ขาด ทานนะ บางคนมีธรรมะก็ขาดทานขาดภาวนา นะมันต้องเอาให้ครบ เอาให้ครบเอาให้ มันเข้าใจทะลุปุโปร่ง เรานั่งสมาธิแล้วใช่ไหม ใจเราตั้งมั่น ตั้งมั่นในศีลตั้งมั่นในธรรม ธรรมะมันไม่ใช่ธรรมชาติ นะ ถ้าเราอ่านหนังสือมัน มันไม่ได้เขียนเรื่อง ธรรมชาติเลย แต่มันธรรมชาติของคนเรานี่ถ้าไม่ได้ ไม่ได้สั่งสอนมันบ้างมันก็ไปตามกิเลส ไปตามหูตาจมูกลิ้นกายใจมันก็ไปตามนั่นหมดเลย นั่นก็ไปตามสิ่งรอบข้างตามธรรมชาติ แต่ธรรมะมันบอกอย่าไปตามหูมากนักอย่าไป เชื่อตา สิ่งที่มองเห็นนี่เชื่อได้ครึ่งเดียว หมายถึงต่อหน้าเราเนี่ย เราเห็นเขานั่งเรียบร้อย พอลับหลังเราหรือในใจเขา นะ เรียบร้อยหรือเปล่าสงบไหมอันนี้เราก็ไม่เห็นด้วยตาแล้ว แต่ที่เห็นด้วยตานี่เออนั่งเรียบร้อยอยู่ แต่ในใจนี่เราไม่เห็นเขาละ ว่าเขาจะนั่งสงบหรือจะ ตั้งมั่นเอาเอาหัวใจมาอยู่กับกายจริงหรือเปล่านี่เรามองไม่เห็นแล้วเชื่อได้ห้าสิบ แต่ก็เชื่อเขาอยู่เออ แล้วทีนี้เห็นไหม มันไม่ใช่เรื่องธรรมชาติมันเรื่อง เราต้องฝึกนะฝึกใจทีนี้ ฝึกกายตั้งมั่นนำกายแล้วใจของเรานี่ตั้งมั่นไหมเชื่อไหม นี่มันใจตอนเนี้ยจิตหรือว่าเรากำลัง กำลัง อะไรล่ะ กำลังคิดอยู่สมองใจก็กำลังกำลังวุ่นกำลังมโนไปไกลนะ อันนี้สิ่งที่มองไม่เห็นด้วยตา ก็ต้องทำเอาเอง เห็นไหมเราไม่ให้มันปล่อยไปตามธรรมชาติแล้วธรรมะมันบอกมาเอามาไว้ที่กายนี่ ถ้าปล่อยมันเป็นธรรมชาติมันก็ไปนึกตอนนี้ขึ้นนึกอะไรก็ปล่อยไปแต่พอเราฝึกใหม่ใหม่ๆนี่ก็มันก็ไปตามธรรมชาติก็บอกเออไปสบายสบาย เพราะมันไม่เคยฝึกจิตไม่เคยฝึก แต่กายนี่ก็ไม่เคยฝึกพอมาฝึกฝึกกาย ฝึกใจ ฝึกสมอง พวกนี้ต้องฝึก นะ เมื่อก่อน ถ้าเราไม่ฝึกเห็นไหม พอเราฝึกปุ๊บเราไม่ปล่อยมันตามธรรมชาติแล้ว นะ แต่ถ้าปล่อยตามธรรมชาติ ไปไหนก็คิดไป ทำอะไรก็ทำไปส่งไปนอกไป ไหม มันไม่ธรรมชาติแล้วทีนี้มันมันอยู่ที่การฝึกจิตใจ ฝึกให้มันระวัง ตอนแรกเราฝึกไม่ใจ ไม่มีใครมองเห็นเราในตอนนี้ จะดี นะดีก็ดีกันผล ก็ดีกันอยู่นะ แต่ในใจก็ไม่รู้ นะ เราก็เลยบังคับเราให้ใจเราดีด้วย นะใจเราดีถ้าดีแบบ พึ่งพาอาศัย ได้ผลประโยชน์ร่วมกันก็ดีซึ่งกันและกันเพราะมีการตอบแทน ฉันช่วยคุณคุณช่วยฉันตอบแทนมีผลประโยชน์นี่คือความดีเหมือนกัน ทุกคนก็มีอยู่แล้ว นะอย่างเขาช่วยเราเราก็ต้องตอบแทนเขานี่มันเป็นจิตสำนึกของ ธรรมดาปุถุชนก็ยังนึกได้นะ อันนี้เป็นแค่ธรรมดานะ แต่ความดีของ ผู้ที่ เป็นอะไรล่ะ <laughs> ผู้ที่ เป็นอริยะนะจิตใจที่สูงขึ้นกว่านั้น แต่ปกติที่บอกความดีเนี่ยมีทุกคนอยู่แล้วดีที่เขาช่วยเราเราก็ช่วยเขานี่มัน มันเป็นผลของ การช่วยเหลือกันนะตอบแทนด้วยกัน แต่วันไหนคนนี้ไม่ช่วยเรานี่ เรา เรามีใจที่จะ จิตใจเป็นอย่างไรเนี่ยมันมันไม่ใช่ของคนธรรมดา นะ ถ้าคนธรรมดาเขาก็ช่วยกัน แต่พอผู้เป็นอริยะหรือผู้ประพฤติปฏิบัติ ผู้เข้าใจศีลธรรมสร้างความดี ด้วยจิตใจที่เป็นความดีนะ มันก็ อีกอย่างหนึ่งนะ เราก็ไม่รู้เป็นอย่างไรเขาฝึกเอาปฏิบัติเอา ที่เรายังเห็นเห็นที่ผู้เขามีบุญบารมีเยอะ นะคนที่ไม่ ไม่เคย หรือคนที่เคยสร้างความดีกันมา เขาก็ยังระลึกนะ ก็เรียกมีความมีจิตสำนึกระลึกอยู่ ถึงวันนี้เขา ไม่ได้ช่วยเราแล้วก็ตาม แต่ถ้ามีอะไรที่เราช่วยเขาได้ เราก็ยังช่วยเขาอยู่นะ แต่ถ้าเราคนที่มีความดี ถ้าพอไม่มีความดีซึ่งกันผลประโยชน์ช่วยเหลือกันมันก็ห่างหายไป อันนี้ปุถุชนคนธรรมดาก็มีทั่วไป ผู้สร้างความดีอย่างโพธิสัตว์ผู้ให้ความดีบารมีที่ดีขึ้นนะ แล้วก็ฝึกฝนเอา ให้เรียนรู้เอา นะของอย่างนี้ต้องเรียนรู้เอายิ่งสูงก็ไปยิ่งหนาว ยิ่งหาผู้ที่เป็นโพธิสัตว์ หาน้อยทีนี้อย่างคนที่ความดีเหมือนปุถุชนก็มีเยอะเราลองไป ไปแจกไปช่วยเขาก็ตอบแทนความดีอันนั้นทั่วไปหาง่ายขอให้มี แต่ความดีสูงสูงขึ้นไปเห็นไหม ยิ่งเหลือน้อย ต้องหาคน ที่เป็นความดีของ ผู้เสียสละนะ อาจจะไม่ได้ตอบแทนเรา ก็ได้นะ อันนี้ เมื่อเราศึกษาธรรมะและลองปฏิบัติเขาให้ศึกษาเรียนรู้โลกใบนี้ จิตดวงนี้ที่อยู่ในกายของแต่ละคนเนี่ย เห็นไหม จิตใจต่างกัน แต่ทุกคนก็เป็นคนดีนะผู้เสียสละมากขึ้นเท่าไหร่ เหลือน้อยเท่านั้น ส่วนมากทำเพื่อ ผลประโยชน์ตัวเองก่อน นะนี่เขาเป็นคนดีนะเป็นปุถุชนธรรมดาที่มีมากมาย นะ ไม่ยอมนะ ไม่ยอมอะไรเขาเรียก ไม่ยอมเสียประโยชน์นะ จะได้มาก็ต้องมีประโยชน์มีผลประโยชน์อันนี้เราก็ศึกษาเอาเรียนรู้เอาโลกใบนี้เห็นไหม มันสลับซับซ้อน กว่าจะเห็นตัวเห็นตนเห็นจิตเห็นใจ ของผู้บำเพ็ญบารมีนะ ของผู้เสียสละ แต่เราไม่เห็นถ้าเรา ไม่ได้เรียนวิชานี้ ก็เหมือนวิชานี้ก็คือหูตาของเราได้แหละนะ ถ้าเราไม่มีเราก็ไม่มีหูมีตาจะมองไม่เห็น แต่เหมือนเรามีศีลเท่านี้เราจะไปรู้ว่าคนที่เขามีศีลมากมีจิตใจดีงามมากจะเป็นอย่างไรเราก็มองไม่เห็นอีก เราก็ได้มองเห็นตามที่ ใจเราเป็นนะศีลที่เรามีธรรมที่เรามีเราก็มองได้แค่นั้นนะ พอไปถึงหนาวหนาวเยอะๆก็หาเพื่อนยากทีนี้ นะ พอจะไม่ค่อยมีประโยชน์ นะ มีประโยชน์ที่เป็นศีลเป็นธรรมยังนำเอามา ไม่ได้บางคนยังไม่ต้องการก่อน ต้องการ เงินและปัจจัยเป็นสิ่งแรกนะ ศีลธรรมภายใน ยังไม่เอานะ เอาเงินมาเพื่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้องมีชื่อมีเสียงก่อนนะมันก็มีค่าตามที่คนเขาต้องการ ค่ามันอยู่ที่จิตใจ ว่าเขาปรารถนาอะไรนะอย่างคนไม่มีข้าวกินเนี่ยจะไปเอาศีลเอาธรรมก็ไม่ได้ แต่ที่จริง คนที่มีข้าวมีธรรม เขาร่ำเขารวยมาเขาเพราะเขามีศีลมีธรรมบุญกุศลเขานั่นแหละนะ แต่พอบุญสูงศีลธรรมสูงมันก็บททดสอบอีกนะ มาเราเนี่ยนั่งอยู่กันสองคนเนี่ยไอ้คนนี้มันจะจริงใจเราขนาดไหนอยู่กันมาสิบปีแล้วยี่สิบปีนี่ เอ๊ะมันก็มีอะไรอยู่สักหน่อยอยู่ในใจมันนะ มันมันยังมีอะไรอยู่น้อยหนึ่งนะ พออยู่สิบปี นะ มันอยู่กันมาเนี่ยสิบปีสิบกว่าปี อย่างครูบาหมูนี่ก็อยู่กันมาสิบกว่าปีแล้ว มันก็มีอะไรสักหน่อยอยู่ในใจของมันที่มัน ต้องมีนะนี่ขนาดอยู่กันมาสิบปี หรือว่าไม่มีแล้วก็ไม่รู้ไม่มีอะไรแล้วนะ ไม่มีอะไรอยู่ในคอไป เห็นไหม การเวลาพิสูจน์ นะ เพราะเขาไม่มีอะไรจริงๆแล้วไม่เหลืออะไรแล้วนะหมดสิ้นทุกอย่างแล้ว ไม่เหลือใครไม่เหลือใจ ไม่เหลืออะไรซ่อนเร้นไว้ในใจแล้วนะ แม้แต่ตีนแตกก็ยังรู้เลยแม้แต่ในใจเขาเนี่ย มีอะไรไส้มีกี่ขดอะไรแบบนี้นะ นะ ลีลาการพูดลีลา อะไรที่ใช้เนี่ย อันนี้เขา เขาเรียกเป็นธรรมะนะที่เราต้องศึกษากัน ให้เรียนรู้ เห็นไหม เรียนรู้ใจ เรียนรู้คนเรียนรู้ผู้สูงผู้มีธรรม ขั้นไหนอีกนะเขาเรียนรู้อีกนะมันมันซับซ้อนมาก นะบางที ก็ก็ไม่เหลืออะไรบางทีก็มีภาระทางกายบางทีก็ไม่มีแล้วหมวกมันก็สลับสับเปลี่ยนไป นะ เราก็เลย คนที่ปฏิบัติ แล้วก็เปลี่ยน หมวกได้นะ มัน บางทีก็ไปทางโลก มีอะไรมีพ่อมีแม่ บางคนก็มีลูกก็ต้อง ก็เรียกหมวกก็ต้องเปลี่ยนออกไปทางโลกก็เปลี่ยนเป็นพ่อเป็นแม่พออยู่ในทางธรรม ก็ใส่หมวกธรรมทางธรรม ก็มันมันเหมือนเปลี่ยนหมวกใส่นั่นแหละนะ ที่บางบาง และแต่บางที่ก็จะเรียกสภาวะนี้เป็นอย่างไร นะ ก็เลย เราอย่าไปคิด อย่าไปนึก นะก็เป็นไปตามนั้นนะ เป็นไปตามธรรมเป็นไปตามที่ บางทีก็ ต้องใส่หมวกใบนี้ แต่หมวกก็คือหมวกนะจะไม่อยู่ตลอด อยู่ใส่เฉพาะเวลามันเล่น หมายถึงละครเราเป็นพ่อเป็นแม่ นะ เวลาธรรมะก็เป็นธรรมะก็ไปกัน นะเมื่อปฏิบัติแล้วบารมี นะทานศีลภาวนาความอดทนต้องมาอยู่ออกมามาทำสร้างบารมีทางโลกนี่นะ ต้องอดทน นะบางคนปฏิบัติแล้ว เออทำไมฉันยัง ยังไปติดอยู่ตรงนั้น ก็เรียกอดทนไม่พอบารมีตัวอดทน วิริยะอีก บางคนเนี่ย ฉันกำลังจะข้ามจะรวยให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนี่ โดนเขาโกงไปจะบ้างนะ เป็นไม่ได้ บุญเขาทำทานเขาทำแต่อดทนไม่ได้ นะบางทีก็บอกให้นั่งไปก่อนนะมา เหมือนครูบาอาจารย์เขาทักมาบำเพ็ญมาปฏิบัติธรรม เขานึกว่าใส่ชุดขาวแล้วจะได้ธรรมะยังไม่ได้ นะบารมีเขายังไม่ได้อดทนเขายังไม่ได้ สละ งานเขายังไม่ทำไม่ได้ จะเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอยู่แล้วนะโดนเขาหลอกไปเนี่ย นะบางคนมีเป็นร้อยล้านพันล้านแล้วก็ อดทนต่อไม่ได้ นะ หายไปเหมือนกันเงิน ก็มี บางคนมาทำ ถวายนู่นถวายนี่บอก หลวงพ่อนุก็บวชแล้วนะไปบวชวัดดังๆอาจารย์ดังๆแต่บวชหัวอะไรกันแหละนะ แต่ใจไม่ได้อดทน ออกมาก็ยังโดนก็โกงนะ ฉันหนูไปบวชมาแล้ว ก็ยังไม่เข้าใจบวชเลยนะไม่ได้เข้าใจธรรมะเลยนะบารมีก็ตัวอดทนก็ยังไม่ได้ไปเลย ออกไปก็โดนหลอกอีกนั่นแหละนะ เพราะความอยาก อยากให้เป็นเป็นพันล้านขึ้นมา ตอนนี้ร้อยล้านก็หยุดไว้ก่อนอยู่สบายนั่งร้อยล้านแล้ว แต่ไม่ไม่ยอมฟังบอกมาบวชก็มาทำงานนะโอ้กันนั่นมันจะไม่ได้บวชหรอก นะ มันใส่ชุดขาวเลยธรรมะคืออะไรยังไม่รู้จัก ไหนบารมียังไม่ได้ ทานทำแล้วจริง คุณรวยแล้วก็รวยแต่จะรวยข้ามไปอีกนี่ คนอยู่ทางโลก มาอยู่สามวันห้าวันเจ็ดวันนี่อดทนไม่ได้นะ วางทุกอย่างวางไม่ได้แล้วบอกว่ามันได้ธรรมะอะไรมันไม่ได้สักอย่าง ได้อย่างเดียวคือมาใส่ชุด นะ ก็เลยบวชแต่ตัวกับหัวกับชุดนะ แต่ใจไม่รู้จัก ความเป็นธรรมะ ว่าเราต้องวางนะอดทนนะไม่เอาก่อนงานไม่ทำก่อนเรื่องนี้ วางมันก่อนมันจะรวยสักเท่าไหร่ก็ไม่เอาก่อน อดทนก่อนเพราะสิ่งที่เขาเอามาให้นะเดี๋ยวมันก็จะ โกงเราไปเสียนะ ก็มีแล้วเห็นไหมโดนโกงไปก็มี คิดว่าขยันบวชแล้วก็ยังทำงานอยู่ นั่นขยันผิดที่แล้ว ไอ้ที่มาบวชนั้นไม่ได้อะไรเลย ก็เรียกว่าผิดผิดเรื่องนะไม่เข้าใจเรื่องบวชไม่เข้าใจบารมีให้ วาง ให้ อดทนเอานะ เจ็ดวันนี้นะไม่ต้องไปสนใจเรื่องงานอดทนนั่งภาวนา พิจารณาว่าตอนทำงานนี่เป็นอย่างไรบ้าง เราจะเอาออก ไปใช้กับงานใช้กับชีวิตการงานของเราอย่างไร หน้านี่แหละคือ ธรรมะคือข้อศีลข้อธรรมนะ อ่ะพอแล้วนะ พอได้ยังได้แล้วเนาะ พอแล้วนะ พูด นะแค่นี้ก็ทำยาก อ่ะเดี๋ยวเราก็จะได้กรวดน้ำแผ่เมตตา